อ่า เด็กๆกำลัง จะออกไปหอ
มาใส่ตัวซวยไหม
สวัสดีค่ะ
เหี่ยวอะ แม่โซเฟียสิอย่างวันนี้เหรอ
แม่พวงสวัสดีค่ะ อีหนูไอ้ แท็บเล็ตอีหนูเอาใส่ตะกร้าสีชมพูไว้เดี๋ยวพ่ออีมาเก็บ เอาวางไว้บนนั้น พ่อแม่แจ้งไว้แล้วว่างานมันลงอ่ะสี่โมงครึ่ง ถ้าดอกสีชมพูงามใช่ปะ
ไปกี่สุดบ่ไหนปานนี้เลย
ผมเงินพี่น้องไป
เป็นกัน แก้วแล้วไป
เอ้าโซเฟียใส่หางแล้วเขาไม่ให้ใส่หางบ่แม่นเหรอลูก ใส่หางบ่แม่พวง เอ้ยเก็บแล้วเนาะ
ยังมันไปใช้ยื้อแล้วพี่น้อง ยื้อแล้ว ตอนนี้ถามพี่กล้องกล้องสมมตินะครับ
บาง
ต้องถามก็ดี
บางคนนี่ท่านได้ไปใส่แล้วหยือแล้ววันนี้ เด้กับยุคแม่นี่เด้ เอายังเอกโอ้เอายังกล้องยังไงแก้มเอาพี่กับแม่ ทาผิวทาผิว
มันจะมา ตาดูแลอย่างนี้นะแม่แดดแล้วได้ นะ เพราะอยากไม่อยู่ ไม่ได้เราไม่อยู่เอา ใช่อยู่ข้างนอกเลยมันเหนือว่าแต่อยู่ที่
ไปแม่เข้าไปอันส่งลูกก่อนค่อยจะมาเก็บ ก็ตก วินาทีเร่งรีบเด้อ
คุณแม่คนเก่งครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทั้งนี้ก่อน อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่เอ้ยมาแต่ใส่กันค่ะสวัสดีค่ะช่องน้องแก้มปนัดดาลำเพลิน Official ด้วยจ้า
ทีมงานเสียงกังวานหมอลำคณะเสียงกังวานค่ะ
โอ้ มามาแค่นี้เหรอคะ
ค่ะมาอีกอยู่ค่ะมันแต่งตัวอยู่ข้างนอก
อ๋อเดี๋ยวพวกกันออกพวกเจ้าก็ได้เข้าดอก
แม่นค่ะ
เพราะผัดกันมันมันหลายวง โอเคค่ะหมอลำเสียงกังวานขอบคุณค่ะ ก็หยุมกันอยู่นี่แล้วออกไปถ่ายคลิปข้างนอกผลพ่อไป
มาค่ะ คนสวยจะพาไป
รอก่อนนะคะ
คนสวยจะพาไปต้นประเทศเองนะคะ
แม่พวงแม่พวงเอาหางให้คอยนะ
จะพูดนี่หางเนี่ย
โอ้ยคอย
เข้าไปก่อนนะนี่นะ ดูพี่นี่พี่ไป พี่บอยไปแล้ว
โอ้รองเท้านี่ สู่ชีวิตแท้เนาะเนี่ยเนาะตั้งแต่เปิดวงจนปิดวงปิดแล้วปิดอีกเกือบก็สู่ชีวิตแท้วะไป เออปิดแล้วก็ยังเปิดเปิดแล้วก็ปิดอีกเกือบสู่ชีวิตแท้วะ อ้าวถุงอะไรเนี่ย
ครับไปมา
ถุงข่อยตัวนี้
เป็นไรน้องฝากไปไปเนี่ย
แม่นยางไปเลยลูกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกก่อน มาลูกมาไปค่ะ เราจะไป ออกกัน หัวเข้าอีหนูคือเปื้อน
เพื่อนอย่างวะ
ไอ้ว่าเป็นอย่างนอกไอ้นั่นของพี่เอกอะ
โอ้ตาย
ว่าเป็นยัง อืม
ส่วนมันอันนี้เบิดแล้วยังวะ
อืมให้มัน ค่อยๆลง หัวเข้าแม่ ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่หอเลยเด้อ อ้าวตัดภาพมาที่หอ ตรงที่จัดงานเลยเด้อจ้า
ตรงหน้างานเลยตรงประตูเดี๋ยวแม่จะปวดแล้วนี่หอตรงไหนคะลูก
มาเจอพี่ๆเขา
โอ้ยเดือนนี้เนี่ยจะไม่ได้น้อยค่ะ
มาแล้วค่ะ จ้า
อันนี้แม่แม่สุภาพนะคะนี่ แม่ของบอสโจนะคะนี่ กันอะไรคณะ
วันนี้เราก็จบคลิปนี้ไปก่อนเลยจ้า